ให้เข้าใจว่ามันเป็นประโยชน์
ไม่ ใช่ พี่ถามจิตพี่เอว่าพี่ไปภาวนา
ให้เข้าใจว่ามันเป็นประโยชน์อะไร
อะไร
ที่ไป
ตรงนี้แหละ
ห้องแอร์
ไม่ใช่
ที่ห้องแอร์อะไรพี่คิดเหรอ
พอไปถึงกลับไปเลิกนอนห้องแอร์เลย
เปลี่ยนก่อน
ประหยัดไฟไปเลย
มัน ไปก็ได้
หน้าร้อน
นอน
ประหยัดไฟ
มันร้อนมาก
ห้องแอร์ก็ได้
ไปเลย
นะไม่ได้นอนก็ไม่ไหว
แต่ให้ไปด้วยโยนิโสมนสิการ
ไม่ไหวหรอก ไม่ โยนิโสมนสิการว่าเรา
ใช่
ทำไมถึงอยากไป
ทำไมถึงอะไรมีเหตุปัจจัยอะไร
พร้อมที่ไปหรือเปล่า
เจริญพร
มันมีอะไรหลายๆอย่าง
สงสัย เพราะความร้อนมันอยากอยู่สบาย
เหรออ้าวนั่นเนี่ยลึกๆกันเนาะ
กิเลส
ไม่แน่นะ
มีกิเลส
นั่นแหละกิเลสกิเลส
มันละเอียดอ่ะ
มันก็มีกิเลสนะคนเราเนี่ยกว่าจะตัด
นั่นกิเลส กิเลส มันมี
มีแต่พี่ต้องมองให้เป็นใช่ไหม
มันมากน้อยมันเพียงแต่ว่า
มันไม่ใช่กิเลสธรรมดาโยมกิเลสละเอียด
ละเอียดมากด้วยใช่
เนี่ยพระอาจารย์ถึงคุยกันโยม หลายท่านบอกว่าที่พระอาจารย์พูดถึงเรื่องพระอานนท์นะ
ค่ะพระ
นั่นพระ โสดาบันใช่ไหมไม่ใช่ธรรมดานะ
3 เดือนน่ะ
พระโสดาบันนั้นน่ะ
พระอาจารย์ไม่ได้คุยให้เราฟังกลุ่มนี้
ไปมุ่งจะปฏิบัติ
พระอาจารย์กลุ่มนี้ยังไม่เคยได้ยิน
ไปมุ่งจะปฏิบัติ
โอเค
ยังไม่เคยใช่ไหม
ไม่ได้ฟังค่ะ
เอาไป
อ้าวยอมเล่าเลย
ไม่ได้ฟังพระอาจารย์
ยอมเล่าเลยยอมเล่าเลย
พระอานนท์อ่ะ
ไม่หรอกพระอานนท์ท่าน
อาจารย์พูดหลายครั้งมากเลย
สมัยก่อนคน
ก็
เออฟังเลย
เป็นพระโสดาบันเร็วนะ
อยาก
ท่านก็เป็นท่านแบบว่าท่านดูแลปฏิบัติพระพุทธเจ้ามาตลอดใช่ไหม
เร็วนะเกิดขึ้นเร็ว
เออ
คะ
อ่า
ท่านก็ พอหลังจากที่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานใช่ไหมคะท่านก็พยายามที่จะปฏิบัติเพื่อที่จะให้สำเร็จพระอรหันต์ให้ได้ใช่ไหมท่านก็พยายามทุกวันทุกวันทุกวันทุกอิริยาบถเลยทุกอย่างเลยเป็นเวลา3
เป็นอรหันต์
เดือนเต็มๆนะ
อืม
จนที่สุดท่านรู้สึกว่าท่านเหนื่อยล้าละมันท่านจุดที่
อ๋อ
ที่แบบว่าไม่นั่นแล้วท่านก็เอาละท่านวางละ ในจุดที่ท่านวางนั่นแหละท่านบรรลุ
รู้สุรบนแหละ
ท่านบรรลุทั้งที่ท่านพยายามมาตั้ง 3 เดือนนะคะพระอาจารย์3
รู้อรหันต์รู้อรหันต์เลย
เดือนนะคะ
ใช่ เพราะว่าจะมีการถือพระไตรปิฎกแล้วทีนี้
จะสังคายนา
สังคายนาพระไตรปิฎกพระอานนท์ก็ต้องได้
อ๋อ
เร่
เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด
ง ถึงจะเข้าไปร่วม
ถึงจะเข้าไปร่วมได้
และร่วมสังคายนาได้ถ้า
อ๋อ
ทีนี้พระ
ท่านไม่สำเร็จท่านไม่สามารถเข้าไปร่วมได้
อานนท์ก็จะได้แค่โสดาบันก็พยายามที่จะเพียรเพื่อจะได้เข้าไปสังคายนาตรงนั้น
ใช่ใช่
ทีนี้ทำเท่าไหร่ก็ทำไม่สำเร็จขนาดที่แบบว่าคิดแล้วว่าไม่แล้วไม่ปฏิบัติแล้วขนาดที่กำลังจะเอนตัวลงนอนขนาดที่ยังไม่ได้นอนนะคะแค่เอนตัวก็บรรลุ
ไม่สำเร็จ วางละเหนื่อย เอนตัวเฉยๆวันนี้
บรรลุเลย
อรหันต์
บรรลุอรหันต์
ทำไมบรรลุง่ายจัง
สมัยก่อนนี่พุทธกาลเนาะ
ก็
ยังข้องใจตรงนี้รู้มาเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือปล่อยวางทุกอย่างแล้วไงคือไม่ไปทางสายกลางแล้วไง
พี่ ปล่อยวางทุกอย่างนะ
คือสมัยก่อนนี้บรรลุอรหันต์
เพราะตอนนั้นท่านเคร่งมากคุณนกท่าน
ได้
ง่าย
เร็วมาก
เคร่งท่านพยายามทุกรูปแบบเลย
ที่ไหนล่ะ
คือพอ
ทำทุกอย่าง
ทำทุกอย่างเลย
ปล่อยวางท่านบรรลุเลยอ่ะมันไวดีแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้
ไม่ใช่มันก็ขึ้นอยู่กับจริตของแต่ละคนด้วยแต่ละคนจริตไม่เหมือนกัน
บางทีมันปล่อยไม่ได้
ต้องมีการ สมมาก่อนนะคะสั่งสมมาเป็นหลาย
มีสั่งสมมาก่อนใช่ไหม หลายภพหลาย
อสงไขย
เพราะ
ชาติ
ค่ะที่
ฟัง
ใช่
แต่ว่า
ประวัติของมาแต่ละท่านท่านเนี่ยรู้สึกท่าน
ใช่
ต้องสั่งสมมาหลายอสงไขย
ทำไมท่านพระเจ้าบอกเอาคนนี้ได้แล้วพระอรหันต์แล้ว
อ้าว เห็นไหมคะสังเกตไหมคะเวลาทุกครั้งใช่ไหมคะพระอาจารย์ที่
อ๋อที่ชาติเดียว
เอินปอน
ก่อนที่พระพุทธเจ้าท่านจะไปโปรดใช่
ใช่
อืมอืม
ไหมคะท่านก็จะมอง
จะตรวจดูก่อน
ตรวจดูกันค่ะตรวจดูก่อนว่าแต่ละคน
ว่า คนไหนสมควรที่จะได้
ใช่สมควรจะได้และ
ไว
จะสำเร็จในวิธีไหน
ท่าน
ใช่ด้วยวิธีไหน
คนฉลาด
ใช่ด้วยวิธีไหน
อืม
รู้ไวค่ะ
ด้วยตรงนี้ค่ะ
เอินปอน เอินปอน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อยากจะถามว่า
ได้ฟังด้วย
ดีดี
กรณีที่เราวางใจเราได้แต่คนที่กระทำกับเราเขาวางใจไม่ได้เราจะกระทำใจกับเขายังไง
ให้จัด
คือเราเองอะวางใจได้อะไม่
อ้าวถือเถอะ
ถือที่
เป็นไรพี่
ก็ไปถือว่าไม่
วางใจได้แต่คนที่เกี่ยวข้องกับเราเขาวางใจไม่ได้เราจะกระทำเขา
กลัวใหม่ เรื่องของเขา เรื่องของเขา
บางทีเราต้องเกี่ยวข้องกันทุกอย่างเนี่ย
เอินปอน ก็ในทำนองคล้ายๆอันนี้พระอาจารย์ยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะ
ได้ได้
ยกตัวอย่างเรื่อง นางวิสาขามหาอุบาสิกา ไปแต่งงานกับ ครอบครัวมิจฉาทิฏฐิ
ใช่เป็น
อ๋อใช่ใช่
มิจฉาทิฏฐิ
ใช่ใช่ มิจฉาทิฏฐิ แต่ว่านางวิสาขาเนี่ยเป็นพระโสดาบันนะ
ใช่
ไม่ใช่ปุถุชนธรรมดานะ ท่านก็เลยกลายเป็นไปปราบมิจฉาทิฏฐิไปปราบมิจฉาทิฏฐิ นำครอบครัว โดยเฉพาะพ่อผัวนะ
พ่อสามีพ่อสามีใช่ใช่
พ่อสามีนะ จนกระทั่งพ่อสามีต้องเรียกว่าเป็นแม่เลยนะ
ใช่
เพราะว่าเปลี่ยนจากความเห็นผิดนี่มาให้นับถือพระพุทธเจ้า เห็นความเห็นถูกขึ้นมา ก็เลยเรียกสะใภ้เนี่ยว่าเป็นแม่เลย
แม่
<laughs> แต่ทีนี้เราจะไหวขนาดนางวิสาขาไหมล่ะ
นางสีชี
เราจะ
ไหวไหม
ลึกซึ้งขนาดนั้นไหมล่ะ
ไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
<laughs>
เพราะอย่างวิสาเขาก็เป็น
พุทธกาลว่าเราสอนง่าย
เออ
ไม่หรอกมันมี
สมัยนี้กลัว
เขามีบุญที่หนุนเขา
เขาต้องมีเหตุปัจจัยที่เขาสร้างไว้
ที่เขาสร้างมาก่อนแล้ว
อืม
บุญ
ในการ
ใช่
บารมีเยอะ
มันเป็นกุศลของเขาที่
นางวิสา
อย่างเศรษฐีเขาก็จะมีบุญที่จะเห็นตรงนั้นแล้วคือเขามีสิ่งที่เห็นตรงนั้นแต่มีบางสิ่งอย่างที่บังตาเขา
เชิญป่อน
ใช่
อยู่เพราะนั้นสาม
เชิญป่อน
มีตรงนั้นเขาก็สามารถ
คือ เขาต้องหาตัวกระตุ้น
ถ้ามองอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ ไมตรีจิต
อืม
เมตตาบารมี
แผ่เมตตา
เมตตาภาวนา
อ่ะจริงๆนะคำว่าเมตตาเนี่ย
จาก ตัวเราเองนะจากตัวเราเอง
เมตตา
หรือถ้าไม่ไหวจริงๆก็ ปลีกตัวไปที่อื่นบ้าง
อุเบกขา
สิ่งไม่เสมอ
เออเปลี่ยนอารมณ์บ้าง เชิญก่อน ใช่ใช่
มันมีสิทธิ์ที่จะ
มันก็เป็นไปได้โยมเป็นไปได้
เป็นไปได้
เราเป็นสังคมเราไม่สามารถ
ถึงบอกว่าคำว่าเมตตาเนี่ย มันทำให้เราเป็นสุขนะคะพระอาจารย์
อืม
แล้วโยมไม่เคยทุกข์เลยตั้งแต่วันที่ อโหสิกรรมให้กับเขา จิตตัวเองไม่เคยทุกข์เลยค่ะและไม่เคยมาใส่ใจและไม่นึกถึงเขาตรงนี้ด้วยค่ะ ถึงบอกว่า เมตตา นะ <laughs> จริงๆนะมันทำให้เราเป็นสุขจริงๆค่ะพระอาจารย์คำว่าเมตตาเนี่ยค่ะ
เชิญก่อน อืม
แล้วเราเบาด้วยเราไม่ต้องนั่งกังวลเราไปนั่งทุกข์กังวลเราเครียดนะเราเป็นทุกข์แล้วเขารู้ไหมเขาไม่รู้เขาเป็นสุขถูกไหมคะแต่เราสิทุกข์แล้วทำไมอ่ะ เอาสุขเข้าตัวเราดีกว่าใช่ไหมคะเรื่องอะไรเอาทุกข์เข้าตัวเราใช่ไหมพี่นะ สาธุค่ะพระอาจารย์
อ้าวสาธุสาธุสาธุ
ก็เป็นเคส
เรื่องอย่างนี้เยอะฮะ
ตัวอย่าง
เยอะจริง
เยอะ คนโก
ทั้งที่ตัวเองก็ไม่เคยคิดว่าจะเจอกับตัวเองนะและซึ่งแบบเป็นคนที่แบบเราเลี้ยงดูเขามาดูแลเขามาอย่างดีอ่ะค่ะ
แต่คนโหสีนี่ยากเนาะ
อืม
แต่วันนั้นก็แบบคิดว่าตัดสินใจเลยเข้าวัดอย่างเดียวไม่เอา
โกนเลยเหรอโกนผมเลยเหรอ
ไม่โกนแต่
ไปปฏิบัติ
ปฏิบัติเลยแล้วก็อโหสิกรรมทั้งหมด
ดี
แล้วพระอาจารย์ใช่ไหมคะเขาถึงพาไปขออโหสิกรรมโยม
อืม
ที่วัด
อืม
พอเขารู้ว่าเราเข้าวัด
อ๋อ
ก็บอกอโหสิกรรมให้แต่วันแรกแต่ที่ตัดสินใจเข้าวัดแล้วก็บอกเขานะบอกใช่เราจบแล้ว
แล้วเขาไม่คิดจะอะไรเลย
ไม่ เราก็บอกเขาปล่อยไปก็เลยบอกว่าเราเพราะเราวางแล้วก็วางจริงๆไม่นั่นอะไรเขาจะมาทำอะไรกันอะไรก็เรื่องของเขาจะทำไม่ทำก็เรื่องของเขาอีกมันอยู่ที่ตัวเขาแล้วกันเองใช่ไหมเพราะเราวางของเราแล้ว
วางยากไหมอย่างนี้วางยาก ต้องมี
เพราะว่าความที่เรามันคิดว่ามันไม่ใช่ของเราความที่
ใช่ใช่อยาก
ยิ่งพอมาถึงจุดนี้แล้วนะความที่เราไม่มีตัวตนได้แล้วนี่มันยิ่งง่ายใหญ่เลยพี่
วางยาก แต่ว่าศึกษาธรรมะมานานกว่า20 ปีเนี่ย
มันเลยทุกวันนี้มันเลยเฉยๆ
ได้อ่านหนังสือตรงนั้นใช่ไหมคะถึงก็สอนใจเรา
ตรงนั้นเนี่ยถือว่าไม่ก็ยังไม่เก็ตทีเดียวแต่มัน
ที่ว่าอโหสิกรรมอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นเล่มนั้นหรือเปล่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
ไม่ใช่ค่ะ
ของหลวงพ่อหรือเปล่า
ไม่อันนั้นที่หลังเลยอันนั้นเป็นเล่มเล็กๆนิดเดียวเล่มเล็กๆนิดเดียวเล่มบางๆด้วยซ้ำไปแล้วก็อ่านก็ยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยแต่
เราอ่านเรื่องสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
เพราะตอนนั้นเอาจริงๆว่าถามว่า สติมีอ่านไหมตอนนั้นมันไม่นะมันยังไม่มีอ่านพี่จริงๆแต่ใจมันคิดขึ้นมาตรงนี้อย่างเดียวว่าเฮ้ย
อย่าง อ่า
มันเกิดขึ้นกับเราได้ยังไงอย่างเงี้ยสิ่งที่มันถามก็คือว่าทั้งที่เราเนี่ยดีกับเขามากมากถึงที่สุดเลยอ่ะ
อาจจะรู้สึกไม่ได้ดี
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้แหละค่ะตรงนี้นิดเดียวที่เอ๊ะ
แต่ว่าเขาทำ
สิ่งตรงนี้ถ้าเราไม่เคยทำเขาเขาจะทำเราไหมเพราะในเมื่อในชาติภพเนี่ยเราเห็นอยู่เนี่ยแล้วว่าเราดีกับเขามากเราไม่เคยทำอะไรเขาอะเราก็เลยย้อนกลับที่ว่ามันต้องมีชาติภพใดชาติภพหนึ่งที่เราเคยทำกับเขาเขาถึงกลับ
เขาเลยสอนตัว
อืม
มาทำเรา
นี่
ก็ดีก็ดีวางใจอย่างนี้ก็ดีอยู่
ถือว่า